สวัสดีครับ พบกันที่ครัวยายหมอนนะครับ วันนี้ <laughs> ได้หอยเชอรี่มาจากบ้านกลางนานะครับ นี่ครับหอยเชอรี่ ได้มาคุณย่าให้มาเยอะเลย นะครับ เกือบกิโลนะครับนี่ นี่ครับ เอามาล้างน้ำโชเอ่อล้างเกลือไว้นะครับ วิธีการทำนะครับ
แล้วก็
ทีแรกเอ่อแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ พอเราไปบ้านแกแกก็เอามาให้นะครับ นี่ครับเอามา
หั่นเป็นชิ้นเล็ก
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะมาผัดจะมาผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นะครับ นี่ก็คือมีเครื่อง อ่า พริก หอม กระเทียมนี่ตะไคร้ไหม
กระเทียม ตะไคร้แล้วก็ข่า
ตะไคร้ ข่าอ๋อนี่เป็นผัดเผ็ดนะครับนี่ครับแล้วก็มีใบกะเพรานะครับเครื่องเคียง อ่าครัวยายหมอนยายเฟื่องทำนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน อาหารบ้านๆนี่นะครับ เก็บมาที่ทุ่งนานะครับ ครัวยายหมอนวันนี้ ยายเฟื่องนะครับยายเฟื่องเป็นคนทำนะครับอ่า เทน้ำมันลงไปเลยนะครับ น้ำมันร้อนนะครับ ก็ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ที่เราโขลกไว้นะครับ ต้องยอมรับว่ามันเป็นอาหารธรรมชาตินะครับ เพราะว่า คุณย่าที่ทุ่งนาก็ไม่ได้ใส่เคมีนะครับ ในทุ่งนา หอยที่ เลี้ยงไว้ตอนนี้ก็เก็บขายด้วยนะครับทำแบบนี้นะครับไปให้กับเพื่อนบ้านนะเพื่อนในหมู่บ้านได้ ได้ซื้อกันนะครับ พวกใบกะเพราอย่างเงี้ยมันกินไม่ทันนะครับ ก็ต้อง กระจายออกไปนะครับ แบ่งปันกันกินนะครับ ขายในราคากันเองนะครับ ส่งร้านอาหารตามสั่งบ้างแบบนี้นะครับ ตามหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆครับ พอได้หมุนเวียนเงินหน่อยค่ากับข้าวกลับคืนมานะครับ ค่าหมูค่า ไก่นะครับ แต่ว่าผักมีเยอะแล้วนะครับ เราจะลงหอยเลยนะครับ ขั้นตอนการทำง่ายๆนะครับนี่ หอยนี่ผ่านการล้างอย่างดีเลยนะครับ ล้างน้ำ น้ำเกลือเพื่อเอา ไม่ให้มันคาวนะครับ มาก่อนจะมาฟิตใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็มา ไว้ผัดก็ได้ไว้ ก้อยก็ได้นะครับ อันนี้เราเลือกวิธีการผัดนะครับ น้ำขลุกขลิกนะครับ ลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดนะครับ ให้มัน สุกนะครับ แต่หอยนี่ผ่านการต้มมาแล้วนะครับ ไม่ใช่หอยสด เออแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาทำ สีสันนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส ซอสฝาเขียว แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาล เอาละครับ ได้ที่แล้วนะครับ ก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ พอเครื่องมันเข้ากัน อ่าเรียบร้อยนะครับ ผัดเผ็ดหอยเชอรี่ สีสันนะครับสีสัน เมนูสำหรับเย็นนี้นะครับ เมนู ไม่ได้ซื้อนะครับตรงนี้เก็บมาจาก หอยก็อยู่ในทุ่งนาครับกับใบกะเพราก็อยู่ในทุ่งนานะครับเมนูนี้ โอ้สีสันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อเย็นวันนี้ของเรานะครับ โอ้หอมใบกะเพราเชยโชย โอ้โหโห อ่าเมนูเด็ดนะครับวันนี้ ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นะครับขอบคุณที่มาชมเมนูบ้านป่าบ้านนาด้วยกันนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ